เออพี่อยากให้พี่รีวิวแบบการเป็นงูสวัดหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าล่าสุดอะคลิปใน TikTok อะก็คือโดนตัดเสียงไปนะครับทีเนี้ยเหมือนพยาบาลที่เขากดสิวให้เราอะเขาก็ดูแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณโออันเนี้ยมันแบบมันไม่น่าใช่สิวนะคะแบบพอดีเหมือนถ้าเกิดว่ากดแล้วอะวันหนึ่งสองวันไม่หายอะลองไปหาคุณหมอดูนะรู้สึกว่าตรงนี้ทำไมมันแดงแปลกๆแล้วมันเริ่มเหมือนแบบเป็นวงกว้างขึ้นนิดนึงคราวนี้มันไม่ใช่แค่ตรงนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่ตรงจมูกนะแต่ว่าอยู่ๆอะมีจี๊ดๆพอวันรุ่งขึ้นอยู่ๆปวดหัวตรงนี้ฝั่งเดียวกันเลยนะคะคือตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เป็นแบบตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นแบบเหมือนช็อตๆเล็กๆแล้วก็ปวดหัวตรงขมับปวดแบบเออคือเหมือนตรงเนี้ยมันเป็นต่อมมันโตขึ้นมาตอนนั้นอาจจะได้ถ่ายซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืมหมอกลัวว่ามันจะเป็นงูสวัดอะสินี่แบบคือชาทุกคนคือช็อกอะ admit เลยสวัสดีค่ะเย้ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องระหกระเหินค่ะวันนี้ก็จริงๆไม่มีอะไรมากนะคะอยากจะมาเล่าถึงงูสวัด The Series เนาะก็คือแบบว่าตอนนี้ทุกวันนี้เวลาแบบไปที่ไหนก็ยังมีคนถามถึงอยู่ว่างูสวัดเป็นไงบ้างหรือยังล่าสุดอย่างเงี้ยก็ยังมีคนมาเม้นใน TikTok ว่าแบบเออพี่อยากให้พี่รีวิวแบบการเป็นงูสวัดหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยโอเคนะคะผ่านมาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนละคิดว่าน่าจะพอเหมาะพอเจาะกับการแชร์เรื่องงูสวัดอย่างเต็มที่แล้วค่ะกับการรักษาด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดอะคลิปใน TikTok อะก็คือโดนตัดเสียงไปนะคะเพราะที่ฉันไปใช้แผ่นเสียงอะไรไม่รู้เผื่อคนแบบว่าอยากจะย้อนกลับมาดูนะคะแล้วมันไม่สามารถดูได้ไม่สามารถฟังเสียงได้วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์อีกรอบนึงให้ฟังนะคะตอนแรกสุดเลยอะคือโออะเหมือนมีรอยแดงเป็นสิวขึ้นตรงจมูกนะคะเหมือนแบบเป็นวงๆเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วคืออีเราอะมันเป็นนางแบบอีนางชอบเป็นสิวอยู่แล้วเธอ get ไหมแบบว่าเดี๋ยวขึ้นตรงนั้นตรงนี้กินไข่สิวก็ขึ้นกินนมสิวก็ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอเรางดไปอะไรไปคือมันก็สิวมันไม่ขึ้นแล้วแต่ว่าเนี้ยมันก็แบบมีขึ้นบ้างคราวเนี้ยพอมันขึ้นไอ้ตรงตรงปลายจมูกตรงฝั่งเนี้ยค่ะทีเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าโอ้ก็เลยเหมือนแบบไปคลินิกใช่ไหมไปคลินิกกดสิวตามปกติเลยที่เราไปอะไรเงี้ยทีเนี้ยเหมือนพยาบาลที่เขากดสิวให้เราอ่ะเขาก็ดูแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณโออันเนี้ยมันแบบมันไม่น่าใช่สิวนะคะแบบพอดีเหมือนถ้าเกิดว่ากดแล้วอะวันหนึ่งสองวันไม่หายอะลองไปหาคุณหมอดูนะเพราะว่ามันเหมือนแบบคือเขาก็กดแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิวเพราะว่าเหมือนมันน่าจะมี something หรืออะไรที่เขามองเห็นอะเออแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิวเราก็เลยแบบโอเคกลับมาบ้านผ่านมาประมาณวันหนึ่งสองวันเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะมันแปลกๆแล้วเออแบบไปเจอเพื่อนอะไรรู้สึกว่าตรงนี้ทำไมมันแดงแปลกๆแล้วมันเริ่มเหมือนแบบเป็นวงกว้างขึ้นนิดนึงคราวนี้มันไม่ใช่แค่ตรงนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่ตรงจมูกนะแต่ว่าอยู่ๆอ่ะมีจี๊ดๆตรงหน้าแก้มแต่แบบมันมันไม่มีอะไรเลยเธอเธอนึกออกปะมันแบบมันเหมือนเป็นมันไม่มีรอยผื่นแดงๆไม่มีรอยปื้ดไม่มีอะไรเลยเว้ยแค่แบบรู้สึกจี๊ดๆตรงนี้แล้วอะไรวะเอออะไรเงี้ยแต่ก็คือคนมันไม่เคยเป็นอ่ะเธอมันก็ไม่รู้พอวันรุ่งขึ้นอยู่ๆปวดหัวตรงนี้ฝั่งเดียวกันเลยนะคะคือตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เป็นแบบตรงนี้ใช่ไหมคะเป็นแบบเหมือนช็อตๆเล็กๆแล้วก็ปวดหัวตรงขมับปวดแบบเธอปวดอะเราก็แบบกินยาไมเกรนก็ไม่ไม่หายก็อืมทำไมมันปวดอยู่เสร็จปุ๊บก็มีต่อมน้ำเหลืองตรงเนี้ยค่ะไม่โอไม่รู้ว่ามันคือต่อมน้ำเหลืองไหมแต่คิดว่าน่าจะต่อมน้ำเหลืองแหละเออคือเหมือนตรงเนี้ยมันเป็นต่อมมันโตขึ้นมาฝั่งเดียวแตะแล้วแบบ คือเจ็บแบบเจ็บมากอะเธอ แต่ฝั่งนี้ก็ไม่เป็น คือคือเอาเป็นว่าซีกฝั่งเนี้ยไม่เป็น พอมันเป็นตรงนี้ปุ๊บฉันก็ไม่ไม่ไม่น่าใช่ละ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ก็นี่เลยค่ะ ขับรถไปหาคุณหมอเลย ปึ้งเข้าไปที่ศูนย์ผิวหนังใช่ไหมพอคุณหมอดูปุ๊บวินิจฉัยเสร็จปุ๊บเราก็บอกเออเนี่ยคุณหมอพอดีแบบเดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ วันอะตอนนั้นอะจะได้ถ่ายซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บก็คุณหมอแบบอยากจะรักษานั่นนี่นี่นี่นู่นอะไรอย่างงี้ คุณหมอพูดมา อืม หมอกลัวว่ามันจะเป็นงูสวัดอะสิ นี่แบบ คือชาทุกคน คือช็อกอะคือแบบคือชาแล้วก็แบบขนลุกจากข้างล่างขึ้นมาฟุบขึ้นมาถึงหนังหัวแล้วก็อุ้ยคือในในหัวเราคือเรากลัวมากกลัวแบบงูสวัดมากแบบกลัวเข้าใจป้ะแล้วคือเขาก็บอกพัน ถ้าเกิดว่ามันแบบพันตรงนี้มันจะแสบส่วนใหญ่เขาเป็นตรงเอวกันตรงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งคือเรารู้มาเราเคยแบบหาข้อมูลมาคือ มันไม่มีว่าพันรอบตัวแล้วตายไม่มีเออแต่มันจะแบบทรมงทรมานอะไรว่าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือคราวเนี้ยพอมันมาขึ้นที่หน้าปุ๊บเราก็แบบคือ get feel ป่ะว่าปกติคนทั่วไปอ่ะมันจะขึ้นที่ตัว แต่กูเนี่ยขึ้นที่หน้า แล้วคือเราก็ประเด็นแบบว่าเฮ้ยคือเรากำลังจะแบบเล่นเป็นตัวประกอบกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยแบบได้เล่นซีลงซีรีส์เป็นเดินผ่านไปผ่านมาอะไร feel นี้เราก็รู้สึกว่ามึงขึ้นที่ตัวก็ได้นึกออกไหมเราจะได้แบบทำงานได้อดทนได้ อันนี้มาขึ้นที่หน้าปุ๊บพอหมอพูดอย่างนี้ เราก็รู้แน่นอนว่าแบบสามวันไม่น่าหายชัวร์อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะคือมันไม่หายอะเธอเพราะมันเริ่มเป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นมาแล้ววันที่เราไปหาหมออะเสร็จปุ๊บคุณหมอก็เลยจ่ายยาตัวที่ชื่อ Valtrex มาให้ทานนะคะ ก็คือเป็นยากลุ่มที่เขาแบบรักษางูสวัดแหละเออดิฉันก็แบบว่าไป search ข้อมูลมาอะไซโคเวียอะไร feel feel เนี้ยเออเธอเสร็จปุ๊บฉันก็เลยกินไปเสร็จ คุณหมอก็บอกว่าเออถ้าสมมติว่ากินไปสักวันหนึ่งอะสองวันอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แปลว่ากินปุ๊บมันจะหยุดขึ้นเลยนะ คือเรากินยาตัวนี้ปุ๊บอะมันก็จะยัง keep continue ขึ้นอยู่จนมันไปสุดทางประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบโอเคหยุดแล้วมันก็จะเริ่มแบบพอเริ่มฆ่าชงฆ่าเชื้ออะไรมันก็จะแบบเออเริ่มค่อยๆยุบค่อยๆหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราอะพอทานปุ๊บกลับมาบ้าน มันก็ยังขึ้นอีกขึ้นอีกก็ตามที่คุณหมอพูดเลย แต่อีนี่ก็คือแบบเป็นมันน่ากลัวเธอมันฉันแบบฉันก็ขี้ขึ้นสมองแล้วกลัวไปหมดเลยฉันก็เลยแบบไม่เอาละกลับไปหาคุณหมอ admit เลยเพราะว่าคุณหมอก็พูดว่าเออถ้าเกิดว่าทานปุ๊บหรือว่ามันยังขึ้นอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมาพาดตาหรือมันเข้าตาอะไรเงี้ยให้รีบกลับมาหาหมอคราวนี้วันนั้นอะโอกลับมาปุ๊บมันก็ยังขึ้นอยู่แล้วมันเหมือนแบบขึ้นตรงใต้ตานิดนึงแล้วก็มาขึ้นตรงหน้าผากนิดนึงอะไรเงี้ยแบบคันๆเราก็เลยไม่ได้การละเรากลับไปหาคุณหมอดีกว่า แล้วเราก็ไป admit เลยแล้วก็เหมือนให้ยาชนิดเดียวกันผ่านทางน้ำเกลืออะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยแบบเหมือนค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่มันก็ยังแบบเริ่มขึ้นอยู่ก็หลังจากที่เข้าไป admit นะคะทุกคนก็คือเหมือนโอได้นอนโรงพยาบาลประมาณแบบสามคืนเลยค่ะแล้วคืออาการมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเหมือนแบบแผลมันก็เริ่มเหมือนจะมีความแห้งตกสะเก็ดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็กลับมาบ้านแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนคราวนี้มันก็จะเป็นช่วง phase ที่แบบเหมือนเราต้องเยียวยาตัวเองแบบมันเป็น phase ที่แบบเราวิตกจริตอะเดินมาที่กระจกแล้วก็แบบแม่แผลจะหายไหมแหแล้วแบบรอยจะทิ้งไหมจะอะไรไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายก็ทิ้งรอยจริงๆคือเราก็ดันเหมือนแบบคือเราก็ไปดู TikTok ด้วยอะไรด้วยนู่นนั่นนี่แล้วเราก็เหมือนแบบไปเห็นเขามีแผ่นแปะหรืออะไรบางทีดูดออกมาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวเราอะนะรู้สึกว่าคือกินยาเสร็จไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยแล้วก็ทาพวกยาที่คุณหมอจ่ายมาให้แค่นั้นแล้วจบน่าจะพอแล้วอย่าแบบไปพยายามหาเอาแผ่นอะไรมาแปะดูดนู่นนั่นนี่เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าร่างกายกำลังซ่อมแซมหรือว่าสร้างเซลล์ผิวใหม่ปุ๊บพอเราไปแปะแล้วดูดขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยไม่รู้อันนี้ส่วนตัวไม่รู้ว่ามันเนื้อมันดูดออกไปหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือสุดท้ายอะเธอมันก็ทิ้งหลุมอยู่ดีเธอ get ป่ะแบบหลุมตรงแก้มแล้วก็หลุมตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือจมูกอะเป็นอะไรที่ critical ที่สุดแล้วเพราะฉันรู้สึกว่าเพราะว่ามันเริ่มจากตรงนี้แล้วมันลามไปที่อื่นมันเราก็เลยรู้สึกว่าส่วนเนี้ยมันคือมันแผลมันอะกินเนื้อเข้าไปเยอะมากเยอะจนเหมือนแบบร่างกายอะไม่ได้สร้างให้มันขึ้นมาได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนนั้นตอนนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ละไม่ได้การก็คือวิตกจริตมากฉันต้องไปหาหมอฉันต้องไปนู่นนี่อ้ายตายแล้วมีรอยแดงเอยมีหลุมเอยอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายก็เลยเหมือนแบบวิ่งรี่ไปหาหลายที่เพราะเราก็ search ข้อมูลต่างๆแล้วเราก็เคยทำรีวิวไปใน TikTok หลายรอบอะไรเงี้ยแล้วคือคนถามเราเยอะมากในเรื่องของว่าแบบพี่โอรักษาที่ไหนเพราะว่าในแต่ละรอบอ่ะมันดีขึ้นเรื่อยๆๆๆตั้งแต่โอทำคลิประหกระเหินนะก็คือถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูอ่ะตั้งแต่ อี พี หนึ่งที่โอเริ่มเปิดมาจนถึงปัจจุบันคือหน้ามันจะเนียนขึ้นเรื่อยๆๆเพราะว่าโอ keep continue รักษาตลอดในตลอดเวลาที่ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาคือไม่นิ่งนอนใจเลยไม่ว่าจะเป็นแบบรอยแดงหรือว่าหลุมสิวนะคะคือไปหาหลายที่มากค่ะแล้วก็ไปหาหลายโรงพยาบาลด้วยจนสุดท้ายแล้วโอรู้สึกว่าแบบเออลองคิดคำนวณดูแลค่าใช้จ่ายแล้วก็รวมถึงเออเครื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปศึกษามากับเพื่อนๆหมอหลายท่านอะไรนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยสุดท้ายก็เลยมาจบที่เพื่อนหมอด้วยกันเองนะหรือว่าพี่ที่รู้จักก็แนะนำที่นี่เลยค่ะที่ Doctor Tattoff นะคะก็คือเป็นอะไรที่โคตรจะเวอร์เธอเพราะฉันไปปุ๊บนะฉันไปปรึกษากับคุณหมอที่เขาเป็นเจ้าของเองเลย
สวัสดีครับ ผมหมอณัฐพงศ์นะครับ ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเลเซอร์อยู่ที่ Doctor Tattoff Clinic ครับ ทีนี้การรักษานะครับนะทีนี้เราต้องแบ่งเป็นเรื่องของรอยแดงนะครับกับรอยหลุม รอยแดงเนี่ยเราจะใช้ตัวโปรแกรม V-Beam นะครับซึ่งเป็นตัวลำแสงคลื่น ห้าเก้าห้า นาโนเมตร ตัว V-Beam เนี่ยจะทำลายตัวออกซิฮีโมโกลบินก็คือตัวเม็ดเลือดที่อยู่ใต้ผิวนะครับทำให้มันแตกละเอียด หลังจากนั้นร่างกายก็จะดูดซึมหายไปนะครับซึ่งทำครั้งแรกก็จะเห็นเลยว่าจางลงประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับก็คือในกลุ่มที่เป็นหลุมนะครับนะหลุมเนี่ยเราจะใช้ในเลเซอร์ที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างผิวขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งที่นี่เราใช้ตัวโปรแกรม Pico Verisolve นะครับซึ่งเป็น fractional picosecond นะครับพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานที่ละเอียดเยอะที่สุดในโลกแล้วนะแต่หัวที่เราใช้เนี่ยจะเป็นหัวที่ใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับซึ่งหลังทำเนี่ยหลุมก็จะค่อยๆตื้นขึ้นนะครับ
ค่ะคือฉันเพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยเขาใช้เครื่องแบบเวอร์มากก็คือที่โอมาที่ Doctor Tattoff อะทุกคนเพราะว่าเครื่องที่เขาใช้อะค่ะแบบได้รับมาตรฐานจาก ยู เอส เลยนะชื่อเครื่องว่า Candela เธอเพราะว่าฉันเนี่ยมาทำโปรแกรม V-Beam ค่ะก็คือ V-Beam เนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องที่เอาไว้เป็นเลเซอร์ลดรอยแดง โดยเจ้าเลเซอร์ตัวนี้ค่ะมันสามารถช่วยลดรอยแดงสิว คีลอยด์พวกแผลนูนแดงปานแดงหรือเส้นเลือดฝอยได้อย่างเห็นผลมากเพราะว่าเลเซอร์เนี่ยจะเข้าไปจับเจ้าตัวฮีโมโกลบินในเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดที่ผิดปกติที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยถูกทำลายหายไปแล้วคือประเด็นคือมันไม่เจ็บเลยอะเธอคือแบบยิงเสร็จปุ๊บเดินไปใช้ชีวิตต่อได้ไม่ทิ้งรอยอะไรทั้งสิ้นคือเลิศถ้าใครเคยยิงจะรู้มันจะเป็นลมแล้วก็แบบฝับฝับฝับอะไรเงี้ยแกทำบ่อยละตั้งแต่เป็นสิวสมัยเด็กๆยันพอมาเป็นงูสวัดก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อ feel แบบใช้แบบเดียวกันได้ตัวเดียวกันรักษาได้แล้วคือรอยแดงหายเร็วจริงๆอันนี้ confirm เชไม่โกหกเชื่อเช นะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันเครียดมากกว่ารอยแดงสิวเพราะว่ารอยแดงอ่ะเราสามารถแต่งหน้า foundation foundation ได้ถูกไหมแบบว่ากลบได้คอนซีลเลอร์ได้ต่างๆแต่คือพวกหลุมสิวอ่ะมันเป็นอะไรที่ฉันเครียดมากพวกหลุมสิวหลุมงูสวัดฉันแบบคือเธอต่อให้แบบแต่งหน้ายังไงมันก็จะแบบถ้าออกไปโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยังมีความริ้วๆของหลุมอ่ะเธอ get feel ป่ะมันยังหน้ามันจะเป็นคลื่นอ่ะแล้วคือฉันอ่ะเป็นคนมีแบบคลื่นแบบหลุมแบบหลุมสิวนิดหน่อยอยู่แล้วตรงมุมขมับหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นแผลจากอิสุกอิไสอ่ะเป็นหลุมอิสุกอิไสมานานหรือตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันรักษาแบบไม่ได้แล้วไม่ทันเพราะมันตั้งแต่แบบตอนขวบสองขวบแต่อันเนี้ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นแล้วมันสามารถรีบรักษาได้เพราะว่ามันอ่ะเพิ่งขึ้นมาแบบตอนแบบ สองสาม เดือนสี่เดือนปุ๊บแล้วฉันก็รีบรักษาเลยเรื่องหลุมคือจากที่หลุมมันเยอะๆไปอะไรเงี้ยฉันก็มารักษาที่นี่ค่ะเป็นโปรแกรม PicoWay Resolve ค่ะซึ่งโปรแกรมนี้นะคะก็จะช่วยรักษาหลุมสิวนะคะรูขุมขนให้ตื้นขึ้นไม่มีสะเก็ดไม่ต้องพักฟื้นสามารถปรับผิวบนใบหน้าให้สม่ำเสมอและเรียบเนียนขึ้นฟื้นฟูและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ค่ะแล้วก็ใช้จำนวนครั้งในการรักษานะคะที่น้อยกว่าเลเซอร์ตัวอื่นๆที่อยู่ในหมวดของการรักษาพวกหลุมสิวอะไร feel นี้เลยเธอนะคะแล้วก็อย่างที่บอกกันว่าเอ่อที่ Doctor Tattoff เนี่ยเขาใช้เจ้าตัวเครื่องเลเซอร์เนี่ยเป็นแบบมาตรฐาน ยู เอส นะคะของ Candela เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเครื่องเนี่ยคือเลิศแน่นอนนะคะอันนี้นะคะก็คือเป็นใบหน้าของโอปัจจุบันนะที่ทำมา สามสี่ ครั้งแหละที่ Doctor Tattoff ก็คือตรงพื้นผิวตรงหน้าแก้มอ่ะคือยังมีความมีหลุมอยู่นิดหน่อยแต่ว่าคือมันตื้นขึ้นมากจากแต่ก่อนก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยตรงหลุมตรงจมูกอันนี้คือเห็นหลุมอยู่ไหมทุกคนแต่คืออันนี้คือดีขึ้นแล้วนะไม่งั้นก่อนหน้านี้เวลาฉันแบบไปบินหรือเวลาฉันแบบไปเที่ยวข้างนอกฉันแบบมั่นใจน้อยลงมากอะไรเงี้ยเออแต่ว่าอันเนี้ยคือดีขึ้นมากแล้วก็คือกล้าที่จะมาแชร์ให้คนได้แบบเผื่อจะมารักษากันอะไรกันเพราะว่าตอนเนี้ยคือหลายคนอ่ะพูดเลยว่าอุ๊ยหน้าคือถ้าไม่สังเกตไม่ไม่บอกอ่ะคือลืมไปแล้วว่าเป็นงูสวัดหรือว่าคือแบบว่ามันลืมไปเลยอะว่าเคยมีแผลอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบว่าอยากจะมาแชร์กันว่าเออจริงๆอะเหมือนแบบอยากให้ทุกคนอะมาที่นี่เพราะว่าทุกคนจะได้ความมั่นใจกลับไปได้ดีจริงๆคือหนึ่งคือเครื่องเขาดี แล้วสองคือคุณหมอก็ชำนาญ คุณหมอที่มาพูดคุยด้วยอ่ะคือเขาก็บอกเลยว่าตรงนี้นะต้องทำอะไรยังไง ตรงนี้ต้องอะไรยังไงอะไรเงี้ย อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับการลดรอยแดงนะ มาถึงปุ๊บ ถ้าเกิดว่าใครอยากลดรอยแดงก็คือมาที่บอกเขาเลยว่าอยากมาทำเจ้าตัวโปรแกรม V-Beam นะคะ มันลดรอยแดงได้ดีจริงๆ โอทะก็เลยทำเหมาหมดเลยนะคะ นอกจากรอยงูสวัดแล้วเนี่ยก็คือรอยแดงสิวด้วยอะไรด้วย สองคือถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมารักษาหลุมสิวต่างๆ หลุมงูสวัดแบบโอก็ได้นะคะ ก็คือเจ้าตัว Pico Way Resolve เท่านั้น คือบอกเลยว่าเลิศค่ะทุกคนก็อันเนี้ยก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่โอมารีวิวอ่ะเพราะว่าโอไม่รู้ว่าใครอ่ะเป็นแบบงูสวัดแล้วก็มาขึ้นที่หน้าเหมือนโอบ้างแล้วมันจะทำให้ขาดความมั่นใจไปเลยคือเราเข้าใจถ้าเกิดว่ามันขึ้นที่ตัวมันยังแบบเออไม่ได้ไปโฟกัสมากอะไรเงี้ยแต่พอมันขึ้นที่หน้าปุ๊บอ่ะมันเครียดอ่ะเพราะเวลาฉันส่องกระจกทุกวันอ่ะมันก็มีความเหมือนแบบมึงเมื่อไหร่จะหายไปสักที get feel ปะเอออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเค อันเนี้ยคือต้องขอบคุณ Doctor Tattoff ด้วยนะคะแบบมาสปอนเซอร์โอริโอนะคะเป็นคลิปแรกเลยแล้วก็คือเป็นลูกค้าใจดีผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาแล้วก็เขาเห็นว่าที่โอลงคลิปไปอะว่าโอเป็นงูสวัดอะเขาก็เหมือนแบบเอออยากจะมาช่วยให้แบบดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วคือบอกเลยว่าคือโอได้ความมั่นใจกลับขึ้นมาเยอะขึ้นจริงๆหลังจากที่ไปรักษามาปุ๊บอะมันดีขึ้นดีขึ้นทุกครั้งทุกครั้งจริงๆจากรอยแดงที่มันมีเยอะขึ้นที่มันชัดมากอะไรเงี้ยมันก็ลดน้อยลงน้อยลงใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนพวกอ่าหลุมอย่างเงี้ยมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นแล้วโอก็แบบโอเคหลังจากที่มาเจอที่นี่ปุ๊บก็คือมั่นใจแล้วก็ไปบินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ใส่แมสแล้วก็คือถอดแมสได้แล้วก็เวลาไปทำงานข้างนอกหรือเวลาแต่งหน้าออกงานอะไรเงี้ยก็คือมีความมั่นใจมากก็เลยอยากจะมาแนะแนะนำต่อว่าเออคนที่ถามถึงโอว่าโอรักษายังไงแล้วก็ดูแลตัวเองยังไงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บกินยาตามที่หมอสั่งจนเสร็จปุ๊บเชื้อโรคตายหมดเรียบร้อยพอมันทิ้งรอยแดงรอยหลุมปุ๊บก็คือมารักษาที่นี่เลยค่ะที่ Doctor Tattoff นะคะกับโปรแกรม PicoWay Resolve นะคะแล้วก็เจ้าตัวโปรแกรม V-Beam นะคะก็ลดรอยแดงลดหลุมสิวนะคะคิดว่าคืออันเนี้ยคือมาแชร์เสร็จปุ๊บนะพอผ่านไปเดี๋ยวเดือนนึงก็ไปทำต่อทำเรื่อยๆจนเรารู้สึกแบบสบายใจแล้วเราก็ค่อยพอแต่ว่าณตอนเนี้ยคือดีขึ้นดีขึ้นทุกครั้งเลยครั้งละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือน feel แบบประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเธอมันตื้นขึ้นตื้นขึ้นจริงๆเพราะว่าเอาโอจะเอารูปมาเทียบตลอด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 ตอนแรกก็แบบหลุมก็คือหลุมลึกทาคอนซีลเลอร์ก็แบบยากยังเป็นเว้าเว้าแหว่งแหว่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือมันก็เนี่ยดีขึ้นตื้นขึ้นจนแทบจะไม่เห็นแหละนั่นแหละก็ฝากไว้ด้วยนะคะคือคุณจะได้กลับมามั่นใจเหมือนเดิมสำหรับคนที่เป็นงูสวัดหรือสิวหรืออะไรก็ตามนะคะที่แบบมีคีลอยด์มีแผลนูนมีอะไรรักษาได้หมดนะคะกับที่นี่เลย Doctor Tattoff ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีเทคโนโลยีเครื่องเลเซอร์ใหม่ๆนะคะที่จะคอยเนี่ยเข้ามาช่วยแบบให้คุณเนี่ยคลายกังวลไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นรอยแดงหรือว่าหลุมต่างๆนะคะก็ยังไงฝากที่นี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะฝากแบบอวยยศนิดนึงเพราะว่าเป็นลูกค้าเจ้าแรกที่เข้ามาดูแลระหกระเหินด้วยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณลูกค้าเจ้าแรกนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ดูมาจนจบคลิปเพราะว่าอันนี้เป็นงูสวัด The Series จริงๆไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเป็นนะคะก็ถ้าถามถึงว่ามันเกิดขึ้นได้ไงมันน่าจะเป็นความเครียดการที่เรานอนน้อยหรือว่าการที่เราหลับไปแล้วหลับไม่สนิทหัวสมองคิดอยู่ตลอดตลอดตลอดนะคะรวมถึงแบบบางทีไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยนะคะมีความเครียดด้วยอะไรต่างๆในช่วงประมาณปลายเดือนสิบเอ็ดแหละทุกคนตอนนั้นที่โอเริ่มเป็นอะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพเนาะแล้วก็ถ้าพอสุขภาพดีขึ้นแล้วเนี่ยความสวยความงามถ้าเราแบบอยากได้ความมั่นใจก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยละกันนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โอด้วยนะก็หลังจากนี้หวังว่าหน้ามันจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวไว้มีอะไรมาอัปเดตอะไรเงี้ยก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้างั้นวันนี้ก็บ๊ายบาย อ่า
โอเค โอเค